ดูช็อตนี้ก่อนครับโอ้โหดูชัชชุอรร่างกายเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็โดน โค้ชอ๊อตนะครับให้ซ้อมแบบเคี่ยวหนักๆเลยครับมาแล้วเนี่ยต้อง ไม่ทำให้เสียเวลาเปล่าครับดาวเสิร์ฟลูกนี้ครับแม่แล้วดูครับทีมฝั่งซ้ายครับเป็นผู้ชนะที่ กระโดดดีใจกันลั่นๆเลยครับมีอัจฉราพรมีศศิภาพรมีวริศราศรีทาเลิศนะครับมียูฟ่าดลพรศรีโพหัตถยา บำรุงสุขแล้วก็ปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ โค้ชอ๊อตคุยอยู่ว่าเออเนี่ยทีมนี้เขาชนะครับ <laughs> เรียกได้ว่ากลายเป็นการซ้อมที่ สร้างความสนุกนะครับให้กับนักกีฬาและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาครับสำหรับภาพการฝึกซ้อมมื้อแรกของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนครับงานนี้ต้องบอกเลยครับว่าโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชศักดิ์เกรียงไกรทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงสิบแปดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ ลงสนามซ้อมต้องบอกได้เลยครับว่างานนี้ถือว่าได้รับเกียรตินะครับจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวที่รับหน้าสื่อครับดูแลทีมสาวไทยครับให้ดูช็อตนี้ก่อนครับโอ้โหดูชัชชุอรร่างกายเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็โดน โค้ชอ๊อตนะครับให้ซ้อมแบบเคี่ยวหนักๆเลยครับมาแล้วเนี่ยต้อง ไม่ทำให้เสียเวลาเปล่าครับคือการซ้อมเนี่ยมีรายงานออกมานะครับเน้นในเรื่องของกิจกรรมเล่น challenge นะครับสู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟ หรือแม้กระทั่งการรับบอลนะครับมีการคิดคะแนนเพื่อให้เกิด ความสนุกความเข้มข้น ใส่เรื่องของการแข่งขันเข้าไปเลยครับก็เลยจะเห็นความจริงจัง ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับแม้ว่าจะเป็นการซ้อมมื้อแรกก็ตามแต่ก็ ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะปิยนุช กับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ ก็จะเป็น challenge ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับเสิร์ฟเรื่องของการเสิร์ฟนะครับ ใครทำได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับซึ่งโอ้โหเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าแต่ละคนนี่ทุ่มทุนสร้างสุดๆครับโมเมธนัชชาสุขสด คือตอนนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยคิดคะแนนเลยนะครับทีมไหนทำได้เยอะแต้มใครเยอะกว่านี้ก็สู้กันเลยครับแล้วดูทัดดาวเสิร์ฟลูกนี้ครับแม่แล้วดูครับทีมฝั่งซ้ายครับเป็นผู้ชนะที่ กระโดดดีใจกันลั่นๆเลยครับมีอัจฉราพรมีศศิภาพรมีวริศราศรีทาเลิศนะครับมียูฟ่าดลพรศรีโพหัตถยา บำรุงสุขแล้วก็ปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ โค้ชอ๊อตคุยอยู่ว่าเออเนี่ยทีมนี้เขาชนะครับ <laughs> เรียกได้ว่ากลายเป็นการซ้อมที่ สร้างความสนุกนะครับให้กับนักกีฬาแล้วก็แฟนๆคลับที่ติดตามนะครับซึ่งในคราวนี้ครับโค้ชอ๊อตเน้นย้ำทุกรายละเอียดนะครับไม่ใช่แค่เพียงในเรื่องของสนามซ้อมเท่านั้นเจ้าตัวบอกว่าที่ปักกิ่งเนี่ยมีฝนโปรยปลายลงมา อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับดูจากสายตาของนักกีฬาทุกคนนี่ เรียกว่ามุ่งมั่นและก็เข้มข้นแบบสุดๆไปในทันทีนะครับนี่ฮะแต่ต้องยอมรับนะว่า สาธารณูปโภคที่ประเทศจีนนี่คือโคตรดีนะครับสนามซ้อมอลังการ งานสร้างสุดๆนะครับโค้ชอ๊อตก็มาร่วมแรงร่วมใจนะครับกับนักกีฬานะครับเท่านั้นไม่พอนะครับก็ก่อนหน้านี้นะหลังจากเดินทางถึงปักกิ่งนะครับเพราะว่าเดินทาง เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเช้าพอถึงปักกิ่งเนี่ยนะครับก็ไป เล่น weight training เลยนะครับซ้อม weight training คือไม่ให้เสียเวลาเปล่านะครับสำหรับทีมสาวไทยเราก็อยากจะให้รักษาในเรื่องของสภาพความฟิตเอาไว้ให้ได้อย่างชัดเจนไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อตกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาไล่เรียงข้อมูลดีๆครับ
ก็ก็เป็นไปตามแผนนะครับ เพราะว่า โดยตัวผมเองก็คุ้นเคยกับสโมสรปักกิ่ง เพราะว่าก็อยู่ที่นี่มา สาม ปีนะก็ทราบดีแล้วก็คุ้นเคยกับฝ่ายบริหารของของที่นี่แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์ที่ที่เคยเป็นนักกีฬาเก่าก็เป็นอยู่ฝ่ายบริหารแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เราต้องการเราต้องการความสะดวกสบายเหมือนกับที่เราอยู่ในแคมป์ทีมชาตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสนามฝึกซ้อมคือเขาก็ให้สนามแข่งจริงเลยนะก็ก็ฝึกซ้อมดีมากแล้วก็ facility เราใช้ทุกอย่าง ครบครันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราใช้ได้หมดเลยที่นี่นะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารอันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าอาหารเนี่ยทางสโมสรปักกิ่งก็จัดให้เราอย่างดีอย่างเต็มที่ เพราะว่าก็เหมือนมาตรฐานเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติของจีนนะครับ อันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในในการอยู่ที่นี่นะอยู่โรงแรมที่พักที่นี่ก็สะดวกไม่ต้องเดินไกลมากไม่ต้องเดินทางนะครับ เราก็สะดวกสบายนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาก่อนนะอย่างน้อยก็ สาม วันในการที่จะปรับตัวพรุ่งนี้เนี่ย กำลังที่จะประสานงานอยู่ทางโค้ชฝนคุณก็ประสานกับทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนนะครับ เราอาจจะได้ไปซ้อมที่สนาม แข่งขันหรือสนามฝึกซ้อมจริงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไงแต่ว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับในทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรปักกิ่งนะครับ เรายังมีสถานทูตไทยนะท่านอัครราชทูตไทยก็ได้มาให้การต้อนรับที่สนามบินแล้ว แล้ววันนี้ก็จะเลี้ยงต้อนรับเรานะครับ คงไปทานอาหารไทยกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของอาหารไทยจากสถานทูตก็จะมีให้กับทีมเราทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะนักกีฬาก็จะได้กินอิ่ม แล้วก็ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ แล้วก็คงจะมีอีกสักหนึ่งวันนะครับ ท่าน ท่านทูตก็จะเลี้ยงอีกหนึ่งวันในวันหยุดนะคาดว่าน่าจะเป็น ประมาณวันที่เจ็ดนะครับประมาณวันที่เจ็ดมื้อกลางวันอีกอีกอีกหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็คือณตอนนี้ก็ทางทางปักกิ่งแล้วก็ทางประเทศจีนเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์กับคนไทยที่อยู่ในปักกิ่งนะครับได้มาชมมาเชียร์ที่สนามแข่งขันเดี๋ยวถึงเวลาที่ไปซ้อมก่อนที่จะแข่งขันจริงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะตอนนี้เนี่ยเราทราบว่าสนามใหญ่มากนะเป็นสนาม ที่ใช้แข่งโอลิมปิกนะครับเราก็คงจะต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพของนักกีฬานะครับวันนี้ก็เราก็ทำการปรับตัวเพราะว่าเดินทางมันเหนื่อยมันมันใช้เวลานานพอสมควรในการเดินทางวันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ได้ซ้อมหนักมากนะครับก็เน้นในเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ จิตใจนะครับความพร้อมด้านจิตใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าฟิตเนสกันนะแล้วตอนเย็นเนี่ยครับเราจะฝึกซ้อมในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะครับ
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยมีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าการที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยได้มาแข่งขันที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเขามีประสบการณ์นะครับมาทำงานที่นี่มากกว่าสามปีแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานี่กลายเป็นผู้บริหารทีมไปแล้วนะครับประกอบกับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของจีนครับยังให้การต้อนรับ แล้วก็สนับสนุนทีมสาวไทยอย่างเต็มที่นะครับก็หลังจากเดินทางถึงประเทศจีนเนี่ยนะครับก็มี นายเอกพัฒน์เปรมโยธินครับอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเนี่ยมาให้การต้อนรับนักกีฬาอย่างอบอุ่นครับเรื่องหนึ่งที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอาจจะ ค่อนข้างให้ความสนใจนอกเหนือจากเรื่องของการที่ต้องฝึกซ้อมนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเฝิงคุณนะครับเนี่ยภรรยาของโค้ชอ๊อตนะครับ ก็คอยให้การประสานงานอย่างต่อเนื่องแผนลูกชายโค้ชอ๊อตครับ นั่งรอรถอยู่นะนี่ครับเรื่องของอาหารการกินก็ได้รับการดูแลนะครับจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของจีนแล้วก็ สโมสรปักกิ่งนะครับเพื่อให้ได้รับมาตรฐานนะครับเดียวกับที่นักกีฬาจีนได้รับสำหรับก่อนการแข่งขันครับซึ่งมองแบบนี้แล้วกันนะครับผมว่าการจัดการแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยนะพอได้เห็นภาพบรรยากาศเห็นเรื่องของการทำงานเห็นเรื่องของการลงดีเทลต่างๆเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าครั้งนี้ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราถือว่าเตรียมตัวได้ดีมากนะครับแทบจะไม่มีช่องโหว่เลยพอเดินทางไปถึงจีนเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามแผนแบบเป๊ะๆนะครับถึงปุ๊บ พักทานข้าวเล่นเวทเทรนนิ่งพักผ่อนแล้วก็ช่วงเช้าตื่นมาก็ลงฝึกซ้อมทันทีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับทำให้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะใช้เวลาทุกวินาทีได้อย่างคุ้มค่าแบบสุดๆเลยทีเดียวสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับจะมีโปรแกรมลงสนามใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่ประเทศจีนครับ ก็จะเป็นการประเดิมสนามนัดแรกนะครับด้วยการดวลกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับจากนั้นนะครับในวันที่ ห้า มิถุนายนครับทีมสาวไทยของเราจะลงสนามเกมนัดที่สองนะครับในสัปดาห์แรกด้วยการพบกับเบลเยียม นะครับแล้วก็วันที่ หก มิถุนายน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับไทยจะเจอกับตุรกีแล้วก็ แปด มิถุนายนนะครับไทยจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับก็มาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมสาวไทยของเรากันหน่อยนะครับกับสถานการณ์ที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงเข้มข้นมากๆแล้วครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ